ทุกคนครับ วันนี้ ผมได้เจอของปลอมอีกแล้ว สายไหมปลอม
ฉันรู้นะว่าเจ๊ทำอะไรอะ
เจ๊ทำอะไรเหรอจ๊ะ
เจ๊ทำสายไหมปลอมไง
แน่ใจเหรอจ๊ะ เจ๊ไม่ได้ทำนะ
ฉันมีหลักฐานด้วยนะเจ๊
ไหนละจ๊ะ มีหลักฐานก็เอามาสิ
อยากทำสายไหม
รักที่ใช่ดวงดาว
ป้าคะ สายไหมเหมือนเดิมค่ะ
จ้า รอแป๊บหนึ่ง ใช่เลย
อันนี้สวยจังเลยค่ะ อันนี้มีเจ้าของหรือยังคะ
ยังจ้า
งั้นหนูเอาอันนี้เลยค่ะ
จ้า สวยสวยสวย
นี่ อยากกินแล้ว
คุณน้องคะ ใส่ตังค์คุณพี่มาก่อนสิคะ
จ้า
30 จ้า 30 ยังแจ๋ว 30 บาทจ้า
เมื่อวานมัน 20 นี่ค่ะป้า
ก็น้ำตาลมันขึ้นราคา อย่าว่าป้า เอ้ย ไม่ใช่ อย่าว่าเจ๊อย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ
เจ๊ถือแบบนี้ค่ะ งั้นหนูไม่เอาแล้วค่ะ
อ้าว ทำไมถึงทำกับฉันได้ โอ้ย น้ำตาลมันขึ้นราคา แล้วฉันจะขายยังไงล่ะเนี่ย โอ้ ขาดทุนพอดี กินไปแล้วด้วยอ่ะ โอ้ย หญิงเศร้าใจ ทำไมทำกับพี่หวานได้ล่ะ พี่หวาน
ตอนต่อไปจะเป็นยังไงไปดูกันเลย